สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เป็นครูป้อม นพดล คนวัดเขาประตูชุมพลศิษย์วัดเขาประตูชุมพล ครับ ที่รีวิวให้เห็นก็จะเป็นกุฏิของหลวงน้า วันชัยนะครับ หลวงน้าก็จะเป็นพระธรรมวินัย มักใครจะไปใครจะมาก็มาแวะหา ท่านก็คอยดูแลอำนวยความสะดวก ให้ จะอยู่ จะค้างจะไปกับ อาหารการกินนะครับ ฟังธรรม ก็ มาทางนี้ก็จะเป็น หอระฆัง ทาสีใหม่สวยเลยนะครับ หอระฆังนี้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ครูป้อมก็มีส่วน ในการบริจาค ทรัพย์ ปฏิสังขรณ์ขึ้นมานะครับ ซ้ายมือนู่นก็จะเป็นศาลาเดิมที่เราใช้ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิฟังธรรม นะครับ ที่แล้วเสร็จหมาดๆทางขวามือผมนี่ก็จะเป็น โรงจอดรถ ก็จอดได้1 2 3 4 5สัก8คันได้นะครับ สังเกตว่าคานทำด้วยปูนนะ ไม่ใช่ทำด้วยเหล็ก เป็นคานที่ทำด้วยคอนกรีตนะครับแข็งแรงแน่นหนา ถึง ฟ้าถล่มดินทลาย อาคารจอดรถของวัดเขาประตูชุมพลไม่พังแน่นอนนะครับ ขึ้นไปข้างบนทางซ้ายมือ ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ ของหลวงพ่อใหญ่ นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อใหญ่ ก็เรียบร้อยเสร็จแล้ว เห็นชมพูด้านหลังนู่นก็จะเป็นกุฏินะครับเจ้าวาด นะครับกุฏิเจ้าวาดครับเดี๋ยวผมเดินไป ถ่ายให้หน่อยนึง ตึบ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  ไปดูการ ไปดูกุฏิเจ้าวาดการ1 2 3 4ชั้นโดยประมาณ นะครับกุฏิเจ้าอาวาสนะฮะ ชึบ ดูแค่นี้แล้วกัน ไม่ต้องเข้าไปใกล้ เอาแค่นี้ก่อน พอหอมปากหอมคอ ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ